เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับ พบกับ Big Talk Big Story นะครับเป็นประจำนะครับ โดย ผมวันนี้อยู่กับคุณชลิตยนต์เปี่ยมครับคุณชลิต
ครับผมสวัสดีครับคุณวิษณุนุ่นทองครับ
ครับ การเมืองก็ต้องจับตากันเป็นพิเศษนะคุณชลิตนะตั้งแต่เรื่องของ
ครับ
การชุมนุมนะครับที่จะมีการเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้นะรวมถึงการเลือกตั้งซ่อมนะครับซึ่งวันนี้เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชนะโอ้
ครับ วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้ซึ่งวันนี้ก็คึกคักกันอย่างมากนะครับ
อืม ช้างอืม
ฉะนั้นเรา ถึงเอาเรื่องนี้มา คุยกันให้เห็นก่อนนะครับว่าความสำคัญของการเลือกตั้งซ่อมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับว่าเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของศึกศักดิ์ศรีระหว่างพรรค
ครับ อ่า
พลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์
เบอร์หนึ่งเบอร์สองในรัฐบาลด้วยกัน
อ่า
อืม
รัฐบาลสู้กับรัฐบาลนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดตรงนี้นะครับก็เราอยากจะเกริ่นเรื่องประเด็นทางการเมืองที่ร้อนแรงในเรื่องระดับที่
ครับ อ่า ครับ
อันนี้ก็ต้องกดติดนะ
ครับ
ก็ต้องกดติดกัน
ม็อบว่าด้วยเรื่องม็อบนะ
เป็นเรื่องใหญ่ ว่าในเรื่องม็อบซึ่งวันนี้ก็มีข่าว
อ่า
ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมแล้วกันนะ
ครับผม
เพราะว่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้การชุมนุมเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเห็นว่าสามจุดนะฮะคุณชลิตสถานการณ์ตอนนี้ในเรื่องของการชุมนุมเนี่ยความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงบ้างคุณชลิต
อืม ครับผมฮะ ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าทางตำรวจในช่วงสายวันนี้นะครับตำรวจสน.ปทุมวันเขาจับ ชายต้องสงสัยนะครับก็มีอาการพูดจาวกวนวกวนนะ
ครับ
คือสิ่งสำคัญคือพบระเบิดแบบไปป์บอมจับได้ที่
นะ
ที่แถวปทุมวัน
ครับ
นะตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ชายคนดังกล่าวนี้อายุ สี่สิบ ปีตอนนี้ยังให้การวกวนอยู่เจ้าหน้าที่ก็ ประสานจากทางโรงโรงพยาบาลพวกจิตเวชต่างๆแต่ว่าไปบอมต้องสี่สิบ สี่สิบ
ครับ
เขาเรียกสี่สิบอะไรนั่นน่ะ
สี่สิบลูกแล้วกันนะตีง่ายๆนะ
สี่สิบลูกเนี่ยพร้อมใช้งาน
คือคือถามว่าทำไมมันถึงเกี่ยวการชุมนุมเพราะว่า
อืม ครับ
วันพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมนะแล้วว่าวันนี้มีการจับไปบอมได้แล้วปกติเนี่ยส่วนใหญ่หลังๆเนี่ยการชุมนุมเริ่มที่จะมี
ฮะ มีระเบิดควันมีพลุสีมีอะไรต่างๆอืม
ระเบิดควัน มีไปบอมบ้างอะไรทำนองนี้
ครับ
ก็เลย มันจะทำให้เห็นว่าสถานการณ์การเมือง
ครับ
ทั้งเรื่องของการชุมนุมนะครับก็น่าจะจับตามองอย่างยิ่งโดยเฉพาะวันเสาร์นี้นะครับวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อ่า พรุ่งนี้
มีมีสามจุดเห็นว่างั้นนะ
ครับ ก็สรุปอีกทีนึงนะครับพรุ่งนี้สามจุดก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าต่อต้านรัฐบาลนะก็สองจุดหลัก
ครับ ครับ
จุดแรกก็คือที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับเขา
อันนี้เป็นน่าจะใหญ่สุดไหม
อันนี้กลุ่มรีเดม
อ่ารีเดมก็คือ
รีเดมก็ rebrand มานะจากคณะราษฎร
รีเดมเนี่ยก็คือกลุ่มที่ชุมนุมที่เกิดการปะทะกันเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้อ่าครับ
นะ ครับ ล่าสุดนี้ ที่บ้านนายกนะกลุ่มรีเดมที่เขานัดกันวันพรุ่งนี้นะครับนะ
ครับ
จากห้าแยกลาดพร้าวไปศาลอาญา
ครับ
นะไปศาลอาญาก็ช่วงช่วงบ่ายๆแก่ๆช่วงเย็นนั่นแหละ
ครับ
นะครับแล้วก็กลุ่มที่สองเขาบอกว่าเป็นกลุ่มเสื้อแดงเนี่ยนะ
ครับ
ก็นัดกันที่ เขาเรียกว่าแถวรังสิตบอกโลตัสรังสิต
อ๋อแล้ว ครับ
นะโลตัสรังสิตจะเดินไปลาดสิบเอ็ด
อ่า
นะอันนี้นัดกันช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม
ครับ ครับ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลลุงตู่เขาเรียกกลุ่ม
อ๋อครับ
กลุ่มกลุ่มกลุ่มอาชีวะนะครับก็
รักสถาบัน
รักสถาบัน
กลุ่ม อ่าครับ
เอ๊ะไม่ใช่อันนี้อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่เอาเหมือนกัน
อ๋อ
นะกลุ่มรวมพลอาชีวะไล่เผด็จการ
อ๋อนี่กลุ่มใหม่ที่แยกออกมาตอนนี้
กลุ่มใหม่ ห้าโมงเย็นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อ๋อกลุ่มอาชีวะไล่เผด็จการนะครับอืม
ครับ อ่า ก็มีสามกลุ่ม
ก็สามกลุ่มนะครับ
แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าจัดกำลังไว้สามสิบสี่กองร้อย
ก็เป็นงานใหญ่ของตำรวจเหมือนกันพรุ่งนี้
แล้วก็ ตำรวจบอกว่าจุดที่เสียวที่สุดคือที่จะเดินจากห้าแยกลาดพร้าวมาศาลอาญา
ครับอันนี้คือเป็น
เพราะเป็นกลุ่มรีเดม
จุดใหญ่นะครับอ่ะอันนี้คือจับต้องจับตาสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่า
อ่า ครับ
วันนี้เราก็อยากจะให้โฟกัสไปยัง การเลือกตั้งซ่อมนะครับซึ่งเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีอย่างที่ว่านะครับระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐนะครับคุณชลิต
ครับ ฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยการต่อสู้กันครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเป็นตำแหน่งซ่อมเล็กๆหนึ่งเสียงตอนนั้นแต่มันมีความสำคัญนะคุณชลิตเพราะว่า
อืม หนึ่งเสียงเท่านั้น อืมครับ
อันเนี้ยผมดูนะถ้าเราเคยวิเคราะห์มาเหมือนกันว่า
อืม ฮะ
มันกระทบต่อเสถียรภาพรัฐบาลไหมผมเนี่ยก็บอกว่ามันไม่กระทบเท่าไหร่คุณชลิต
มันก็แค่เสียงเดียวนะรัฐบาลมีห่างกันสักอ่า
เพราะว่า ผลประโยชน์ในการร่วมรัฐบาลสำคัญกว่าสสเสียงเดียว
ครับ
อันนี้คือหมายถึงว่าไม่กระทบต่อพรรคร่วมรัฐบาลแต่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีในอนาคตสำหรับการเลือกตั้งในสมรภูมิทางภาคใต้
อ่า อ่า ครับ
นะครับเพราะว่านครศรีธรรมราชต้องยอมรับว่าเป็นจังหวัดใหญ่และเป็นหัวเมืองนะครับแล้วก็
อืม ฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ย ประชาธิปัตย์ครองมาตลอดแต่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย แปดที่นั่ง
แปดที่นั่งประชาธิปัตย์ได้ไปห้าอ่าพลังประ
ห้า พลังประชารัฐ
สาม
สามนะครับแต่บังเอิญว่าคุณเทพไทยเนี่ยหลังจากที่ได้เนี่ยก็เกิดวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างต่อเนื่องคือสายคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อ่า ครับ เออดา
ไม่เอาบิ๊กตู่ไม่เอาบิ๊กป้อมอย่าพูดว่าด่าวิพากษ์วิจารณ์ดีกว่าเพราะว่ามีการตรวจสอบ
อ่า ครับ
นะเข้มข้น
อ่า
จนท้ายสุดคุณเทพไทยเนี่ย โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ครับ
แล้วก็ขาดคุณสมบัตินะครับก็เลยต้องหลุดจากตำแหน่งไป
อ่า ครับ
ครั้ง จริงๆว่ากันตามจริงนะการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยถ้าเป็นอย่างเนี้ยปกติเนี่ยพรรคร่วมเขาไม่ส่งกลับ
อืม
ด้วยการรักษามารยาททางการเมืองแต่อย่างที่บอกแหละครับว่า
มารยาททางการเมือง อ่า
ลุงป้อม
อ่า
หรือหลวงพ่อป้อมเนี่ย
หลวงพ่อป้อมนะอ่าทนไม่ไหว
อ่า ทนไม่ไหวเพราะว่า
อ่า
ไม่ค่อยจะพอใจบทบาทคุณเทพไทยก็
อ๋อขนาดนั้นเลยนะ
ก็เลยต้องลงไปจัดการเรื่องนี้
อันนี้ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
โอ้โหนี่
นี่คือแค้นลึกๆหรือไม่ชอบของหุ่นเลย
จะเอาบี้กันให้ได้เพราะว่าครั้งนี้คุณ
ไม่สนใจทำเขาเรียกว่าไม่สนใจ มารยาททางการเมือง
ที่พรรคประชาธิปัตย์ออกมาตำหนิใช่ไหม
อ่า ที่ลุงป้อมมั่นใจอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะ
อ่า ครับ
แพ้นะผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐแพ้เฉียดฉิว
สี่พันห้าร้อยคะแนนใช่ไหมอ่า
อ่า คือพอแพ้เฉียดฉิวเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าจะสู้มันก็มีโอกาสชนะ
มันอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่า
อ่าแล้วกระแสพรรคก็ใช้ได้กระแส
ครับ
นายก พลเอกประยุทธ์ก็ใช้ได้
ครับ
นะ
อ่า
แล้วก็ทีมงานก็ดูจะ
แข่งขันกัน
แข่งขันกัน
อืม
อำนาจรัฐก็ดูจะเต็มมือ
อำนาจทหารก็แน่นเปรี้ย
เปรี้ยเลยทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็ตัวเองก็เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคไม่เคยไปไหนเลย
อ่าอยากจะโชว์นะนะ
ก็เลยครั้งนี้ กะจะยึดตรงนี้ให้ได้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าบารมี
เรียกว่า อ่า
ฟังมาลึกๆนะแพ้ไม่ได้
เออ แพ้ไม่ได้แพ้ก็แพ้ก็เสียหน้าเหมือนกันนะ
คือคือจริงๆนะ
อ่า
มันก็ <laughs> มันก็แน่นอนแหละทุ่มไปขนาดนี้ทุกคนรู้หมดไง
ครับ อืม
ทุ่มไปทุกคนรู้หมดขนกำลังไปทุกคนรู้หมด
ครับ อืม
มันถึง มันถึงบอกแพ้ไม่ได้
เขา เขาบอกว่าตอนนี้ล่าสุดสถานการณ์ล่าสุดคือวันนี้เนี่ยลุงป้อมลงไปเองเลย
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยสำคัญคือว่าจะเป็นการปราศัยของสองพรรคเนี่ยจะทิ้งทวนนะ
ก็ก็ทิ้งคงสุดท้าย
เออหัวหน้าพรรคและแกนนำของทั้งคู่คุณฝั่งหนึ่งคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้วก็แกนนำพรรคไปปราศัยอีกที่หนึ่งแถวชะอวดเรียกว่าสถานีรถไฟชะอวด
ครับ ครับ สถานีรถไฟชะอวด
ชะอวดแล้วก็
อันนี้เป็นในตลาดชะอวดนะ
ครับอืม
คือถามว่าทำไมต้องไปชะอวด
ครับ
นะเพราะว่าชะอวดเนี่ยเป็นอำเภอที่มีคะแนนเสียงมากสุดเกือบเจ็ดหมื่นคะแนน
มากที่สุดถ้าได้ตรงนี้แล้ว
ถ้าได้ตรงนี้คือเป็นตัวชี้ขาด
อ่าชี้ขาดขณะที่ลุงป้อมและก็ทีมงานของพรรคพลังประชารัฐก็ไปที่ชะอวดเหมือนกันวันนี้
ครับ ใช่
นะเขาบอกไปที่ไหนโรงเรียนใช่ไหม
สี่แยกควนหนองหงอ่า
อ่าขวนหนองหง
ควนหนองหงเนี่ยถ้าแฟนเพจของเราเนี่ยนะได้ติดตามเนี่ยคือว่าเป็นยุทธศาสตร์ของการชุมนุมชาวสวนยางที่ปิดถนนเป็นการเชื่อม
ครับ อ่า
สามสี่ อำเภอที่เป็นเขตเลือกตั้งเนี่ย
เป็นเชิงสัญลักษณ์เลย
อ่าเป็นเชิงสัญลักษณ์ตรงเนี้ย
ครับ
มาปักหลักตรงที่สี่แยกควนหนองหงเดิมเนี่ยกำหนดจุดอื่นละแต่ตอนหลังเนี่ยมาเป็นสี่แยกควนหนองหง
ฮะ อ่าครับ
นะครับก็ก็ทำให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายก็ส่งกันมาเต็มที่นะ
อืม
ทีนี้เนี่ยถามว่า มาถึงวันนี้เนี่ย ถ้าเอาเป็นว่าถ้า ลุงป้อมแพ้เนี่ย
ครับ
แน่นอนว่า เสียหน้า
เสียหน้า
เสียหน้าเพราะว่าหนึ่งเป็นครั้งแรก
ครับ
นะสองพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยไหนถ้าไปแพ้ปุ๊บเนี่ยมันก็ ดูเหมือนว่า ไม่สามารถที่จะรุกประชาธิปัตย์ได้เพราะว่าถ้าถ้าถ้าแพ้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าประชาธิปัตย์ก็จะมีกำลังใจเพิ่มขึ้น
อืม ครับ อ่า
นะเพราะว่า เป็นครั้งแรกของคุณจุรินทร์เหมือนกันในในการที่เป็นหัวหน้าพรรคและลงมาป้องกันแชมป์นะในภาคใต้
อ่าหัวหน้าพรรค ครับ อืมครับฮะ
ว่าประชาธิปัตย์เองจะฟื้นคืนชีพได้หรือไม่ที่ภาคใต้
ครับ
เพราะครั้งที่ผ่านมาในการเลือกตั้งเนี่ยนะห้าสิบเขตประชาธิปัตย์เนี่ย
ห้าสิบเขตประชาธิปัตย์ได้ไปเหลือแค่ยี่สิบสองใช่ได้ไปนี่นะห้าสิบครั้งที่แล้วเนี่ยเหลือยี่สิบสองพลังประชารัฐสิบสามที่เหลือก็แบ่งระหว่างภูมิใจไทยแปดพรรคประชาชาติหก
เหลือยี่สิบสองเขต นะ ครับ
รวมพลังท้องถิ่นไทยหนึ่งคือ
ก่อนหน้านี้ยึดมาตลอดเกือบหมดเกือบหมด
ยึด มันสั่นคลอนแล้วตอนนี้
อ่าแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณจุรินทร์นำทัพแล้วได้คุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อืม ครับ อืม
พาณิชย์
อย่างวันนี้เขาพาไปกันหมดเลยนะ
เกษตร อ่า
รัฐมนตรีของพรรคเนี่ยไปกันแทบหมดเลย
ครับ คือประชาธิปัตย์ก็ขนเต็มทีมไง
คือถึงแม้ว่าคุณเทพไทยเนี่ยจะวิพากษ์วิจารณ์คุณจุรินทร์แต่ในเนื่องจากมันเป็นภาพรวมของพรรคอะนะ
ครับ ศักดิ์ศรีของพรรค
เออมันแพ้ก็แพ้ไม่ได้
แพ้ไม่ได้
แพ้ไม่ได้นะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าอย่างวันนี้ล่าสุดเนี่ยที่ก็บอกว่าโอ้เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าฝั่งประชาประชาธิปัตย์บอกว่าเนี่ย ฝั่งนึงอ่ะเอาทหารมาเต็มเลยเขาบอกตอนนี้รถหวอวิ่งวิ่งเต็มไปหมดเลยเพราะว่าคุณเทพไทยบอกเนี่ยรถหวอมาบริการรัฐมนตรีเต็มเลยซึ่งคุณธรรมนัสเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่ก็บอกว่าเอาก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันใช้รถราชการมาเพราะตอนนี้เขามาตรวจราชการพอดีคุณธรรมนัสบอกมาตรวจราชการพอดีเออ
คุณเทพไทย เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าคนก็เข้าใจกันกลยุทธ์นี่ก็คือว่า เวลาเขาลงพื้นที่เนี่ยนะรัฐมนตรีเนี่ยถ้าไปในยามที่จะต้องทำงานเนี่ยก็ไปลงพื้นที่ก่อน
ครับ อันนี้ยามทำงานนะอ่า
ไปไปไป หมายถึงว่าปกติก็ทำเป็นอย่างนี้
ครับ
คือก็ไปตรวจใกล้เคียงไปตรวจราชการก่อนแต่พอตกนอกเวลาราชการดิ
ยามวิกาล
ไม่ตกเวลานอกราชการ
อ๋ออ๋อนอกราชการ
อ่านอกเวลาทำงานราชการนะสักสี่โมงห้าโมงก็
ฮะฮะ
ไม่ทำงานแล้วก็ออกมาเหมือนอย่างบิ๊กป้อมวันนี้ที่ไปเนี่ยคือลางานเลยนะ
ลาเลย
ลาราชการเลยนะ
อืม
ก็ไป แต่ว่าแน่นอนไปแล้วเนี่ยเขาดูพรรครัฐบาลเนี่ยคุมตำรวจอะไรต่างๆข้าราชการก็ไปเต็มที่
ครับ อืมอืม ฮะ
แล้วก็มีกระแสกันอีกนะว่า บังเอิญเรื่องที่ในเขตเลือกตั้งอีกอำเภอจุฬาภรณ์ก็เป็นอำเภอหนึ่ง
อ่าครับ
ที่อยู่ในเขตพื้นที่ก็มี กองกำลังทหารอาจจะไปฝึกทหารอีก
ไปฝึกพอดีวันนี้
ไปฝึกอยู่เหมือนกันอยู่ในช่วงนี้พอดี
อยู่มาต้องนานหรือไงหรือเราฝึกมาตอน
มันเพิ่งอ่ามันก็มันก็สองสามวันนี้มันก็ไป
อ่าลุงป้อมเข้ามาพอดี
ก็กลายเป็นว่าวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเหมือนกันว่าเอ้ยตกลงว่าครั้งนี้เนี่ย
อ่าครับ อืม
ยุทธการแพ้ไม่ได้เนี่ย
ครับ
นะยุทธการคนละครึ่งนะเข้าใจไหมคนละครึ่ง
คนละครึ่งเขาบอกว่า พลังประชารัฐสามใช่ไหมคือได้สามที่นั่งมาประชาธิปัตย์ห้าคนละครึ่งก็ขอครึ่งขออีกหนึ่ง
อ่า อ่า สี่
สี่สี่
นะ มันไปมันไปหาเสียงเพราะว่าประชาธิปัตย์พลังประชารัฐหาเสียงคนละครึ่ง
<laughs> ฮะ คนละครึ่งแล้วก็เราชนะ
อ่าตอนนี้คนละครึ่งก่อน
เออ ถ้าได้คนละ
ก็ขอมาหนึ่ง
ถ้าได้คนละครึ่งเสร็จเราก็ชนะ
ก็ชนะอีกอ่ะก็จะเอานโยบายรัฐบาลมาล้อเป็นยุทธศาสตร์ของการหาเสียงครั้งนี้
<laughs> ครับ อืมใช่
นะคนละครึ่งจากนั้นเนี่ย
ครับ
พอลงไปเต็มที่อย่างนี้อย่างที่บอกนะครับว่า
อืม
เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเพราะว่าถ้าประชาธิปัตย์แพ้เนี่ยประชาธิปัตย์จะฟื้นฟูความนิยมยากมากขึ้นนะเพราะว่าหนึ่งคุณเข้าร่วมรัฐบาลแล้วนะคุณจุรินทร์รับครั้งแรกแล้วก็กระทรวงที่คุณบอกว่าเป็นเรื่องของเกษตรกรทำพืชผลดีนะผลเกษตรดีแล้วคุมได้เต็มที่นะแต่ถ้าสมมุติว่าแพ้เนี่ยมันก็ไม่รู้จะงัดเรื่องของอะไรมาหาเสียงต่อไปมันจะทำให้ประชาธิปัตย์ก็จะวูบได้
ครับ ครับ อืม ฮะ ทำ อืม ครับ ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้คือเป็นพื้นที่เดิมพันแห่งศักดิ์ศรีของพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกันเพราะว่าถ้าถ้าชนะเนี่ย
อืม อืม
แน่นอนว่ามันย่อมทำให้ขวัญและกำลังใจประชาธิปัตย์กลับคืนมา
จริงๆมันเหมือนกับบอกว่าประชาธิปัตย์ถ้าชนะมันก็แค่เสมอตัวกับเท่าเสมอตัวคือมีแต่เสมอตัวกับแพ้ คือถ้าชนะก็เสมอตัว ใช่ไหมแต่แต่ถ้าแพ้นี่ก็คือราบคาบ และจริงๆก็น่าห่วงนะนี่ผมไปดูสถิตินะเกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อม
ครับ ครับ
ในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
เรามีการเลือกตั้งซ่อมนะที่ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคุณวิษณุ
ครับ ครับ
เจ็ดครั้งเนี่ยคือดูตรงนี้แล้วจะน่าตกใจนิดนึง
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐเนี่ยคือในเจ็ดครั้งเนี่ยเอาเรียกได้ง่ายว่ารัฐบาลเนี่ยชนะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ครั้งเดียวที่รัฐบาลแพ้ก็คือที่เชียงใหม่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
คุณศรีนวลอนาคตใหม่อันนั้นเขาสู้กับทางทางทางฝั่งรัฐบาลอันนั้นเขาชนะที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ขอนแก่นที่อ่าเขาเรียกว่าที่นครปฐม
ครับ ครับ
นะพรรคชาติไทยพัฒนาชนะ
ครับ
ชนะฝ่ายค้าน
รัฐบาลชนะหมด
เออขอนแก่นนี่พลังประชารัฐชนะอันนี้ครั้งแรกพลังประชารัฐชนะเพื่อไทยที่กำแพงเพชรพลังประชานะพลังประชารัฐเนี่ยก็รักษาฐานที่มั่นได้
ครับ ครับ
นะก็ชนะเพื่อไทยลำปาง อันนี้พลังประชารัฐก็ชนะอีก
ครับ
ชนะเพื่อไทยล่าสุดที่สมุทรปราการ
อืม
พลังประชารัฐก็ชนะอีก
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ครั้งชนะหมด
แต่ว่าครั้งนี้เป็นการสู้ระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล
นี่บิ๊กแมตช์
อ่าเป็นการสู้กันอย่างที่ผมบอกแล้วเป็นการชิงสมรภูมิทางภาคใต้เป็นศึกเดิมพันอย่างที่บอกเป็นศึกศึกสีเพราะว่าครั้งแรกของบิ๊กป้อม
ครับ
ครั้งแรกของคุณจุรินทร์
อืม
นะสมรภูมิภาคใต้ประชาธิปัตย์ก็กำลังอย่างที่บอกเลยครับต้องรักษาที่มั่น
ครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้า พรรคพลังประชารัฐได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็แน่นอนประชาธิปัตย์รอบหน้าเนี่ยก็ไม่รู้จะรักษาได้อีกเท่าไหร่ยี่สิบสองเนี่ยอาจจะเหลือต่ำลงมาอีก
อืม ฮะ ยี่สิบเอ็ดแล้ว
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดว่าถ้ารอบนี้แพ้ประชาธิปัตย์แพ้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อขวัญกำลังใจใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ที่บอกว่าโอกาสของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็มีสูงนะ
<laughs> ครับ ครับ คือตอนนี้สูสีกันนะถ้าดูฟังพื้นที่เนี่ยสูสีกันเลยเพราะว่าพื้นที่ที่ว่าเนี่ยนะครับอย่างที่บอกครั้งที่แล้วแพ้ไป
สูสีอ่ะ อืมอืม ฮะ
สี่พัน
ครับสี่พันห้า
นะ อ่าแต่พื้นที่ตรงนี้เดิมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพื้นที่ของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ของคุณ ของกลุ่มของชัยชนะเดชเดโชด้วยซ้ำไป
อ่าของประชาธิปัตย์
ของประชาธิปัตย์แต่ว่าไม่ใช่พื้นที่ของคุณเทพไทยเท่าไหร่เออโทษนะไม่ใช่ของคุณชัยชนะเดชเดโชเป็นของคุณอภิชาติศักดิเศษ
ฮะ อ่าครับ
นะ น้องของคุณชำนิศักดิเศษนะครับ
อืม
และเป็นแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องอ่ะคือคุณอภิชาติศักดิเศษกับพ่อคุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ยนะคุณวิทูลเดชเดโชอดีตนายกนะซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
อ่าก็ ก็เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ย
อืม
คุณเทพไทยเนี่ย ว่ากันไปตามพื้นที่เนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าเราดูตามไล่ตามเขตอย่างเงี้ยถามว่าทำไมถึงสูสีคุณชลิต
ครับ
ก็เพราะว่า ใน สี่อำเภอนะ ที่เป็นเขตการเลือกตั้งเนี่ยนะครับชะอวดเนี่ยหกหมื่นเจ็ดพันนะครับ
อืม ครับ ครับ
นะผู้มีสิทธิ์นะครับจุฬาภรณ์ก็ สองหมื่นสี่พัน เฉลิมพระเกียรติก็ สองหมื่นสี่พัน อำเภอพระพรหม สามหมื่นสี่พัน พื้นที่ที่เป็นตัวชี้ขาดคือที่ชะอวด รอบที่แล้วเนี่ยนะครับจุฬาภรณ์เนี่ยนะเขาเรียกว่าผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ครับผม
ก็คะแนนมาดีเพราะว่าเป็นปลัดอำเภอเป็นอะไรอยู่ที่นั่น
อืมฮะ
เป็นนายอำเภอ
ฮะ
นะผู้สมัครเนี่ยคะแนนเขาดีตรงนี้แต่ว่า
ครับ
ผู้มีมีสิทธิ์น้อยคือเป็นอำเภอไม่ใหญ่มาก
อืม
นะครับจากนั้นก็เป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติคุณเทพไทยก็มีพื้นที่อยู่นะครับหมายถึงว่าคุณผู้สมัครของคุณประชาธิปัตย์เนี่ยมีพื้นที่หลักอยู่ที่
อืมครับ
อำเภอพระพรหม นะสามหมื่นสี่พันอันนี้คือเป็นแกนหลักแต่ประเด็นสำคัญคือที่ชะอวดเนี่ยรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นแกนหลักที่เป็นตัวพลิกทำให้คุณเทพไทยชนะที่นี่
ฮะ อืมฮะ
รอบนี้ เห็นว่าผู้สมัครพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ไปสนับสนุนนะ
อืมสนับสนุนทางใคร
ทางพลังประชารัฐมันเลยทำให้คะแนนแหมสูสีขึ้นมาเลย
อืม อ่า
นะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่จะทำให้การแข่งขันครั้งนี้ดูค่อนข้างจะสูสีมาก
และประชาธิปัตย์เขาเอาอะไรไปหาเสียงเขาเอาบุญเก่าหรือเปล่าเอาในฐานะแบบว่า
ก็แน่นอนในพื้นที่
บ้านของเราใช่ไหม
คือคือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ของประชาธิปัตย์โดยแท้
อ่า
นะก็มีทั้งคุณชำนิศักดิเศษคุณชัยชนะเดชเดโชนะคือเป็นพื้นที่ของคุณชำนิพูดง่ายๆว่าตระกูลศักดิเศษนะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็มีหลานชายอย่างที่บอกแหละคือคุณชัยชนะเดชเดโช
ครับ อืม ครับ
นะเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะแม่ของคุณชัยชนะเดชเดโชก็ชนะไป
อืม
พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นของคุณชัยชนะหมดนะ
อืม
คือนามสกุลเดชเดโช
ฮะ
เดชเดโชกับศักดิเศษนี่เขาเป็นญาติกัน
อ่า
นะเป็นเครือเป็นพี่ลูกพี่ลูกน้องกัน
ครับ
ฉะนั้น ในทางการเมืองก็ถือว่าเป็นกลุ่มของคุณชำนิไปหมดเลย
อืม
แต่ว่าคุณชำนิก็อย่างที่บอกอยู่ข้างบน
ก็เหมือนเหมือนกับสามสามตระกูลนะ
แล้ว คือคุณเทพไทยก็คุณเทพไทยก็เป็นคนสนิทของคุณชำนิศักดิเศษ
อ่า ครับ อ่า
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนลงสนามเนี่ยนะครับก่อนมาเป็นนักการเมืองก็อยู่หน้าห้องของคุณชำนิศักดิเศษก็สนิทสนมกลมเกลียวกันแต่ว่าตอนหลังเนี่ยคุณเทพไทยก็
ครับ อืม
สกุลของคุณเทพไทยก็มาเล่นการเมืองก็มีทั้งเป็นผู้แทนมีทั้งนายกเทศมนตรีมีทั้งนายกอบจ
อืม ครับ
เข้ามาแต่ว่าตอนนี้ก็ มีอยู่ที่เดียวแล้ว
อืม
ก็คือตรงนี้แหละก็คือการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้
ฮะ ฮะ
ฉะนั้นพื้นที่ สามสี่ อำเภอตรงนี้ก็จะเป็นตัวชี้ขาดอยู่เหมือนกัน
ครับ
อย่างที่บอกแหละครับว่า คนของพลังประชารัฐตอนนี้ คือเขามีพื้นที่อยู่ที่อำเภอจุฬาภรณ์
อืม
นะครับ และก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติ แต่ว่า ในส่วนของคุณพรรคประชาธิปัตย์พื้นที่หลักก็อยู่ที่อำเภอพระพรหม
ครับ
แต่ว่าชะอวดก็ประชาธิปัตย์ก็มีแต่ว่าบังเอิญว่ารอบเนี้ยคนของภูมิใจไทยเนี่ยไปสนับสนุนพลังประชารัฐ
ไปเทให้กับทางพลังประชารัฐอ่า
ค่อนข้างจะสูสีทำให้ทำให้สูสีเกิดขึ้น
อืม ครับอืม
นะตรงนี้ก็น่าสนใจว่า โอกาสที่จะ
คืออืม
ชนะก็มีเหมือนกัน
จะฟังดูเนี่ยการแข่งขันเข้มข้นมากคือก่อนหน้านี้คุณเทพไทยบอกว่าโอ๊ยพูดทำนองจะฟ้องให้มีการยุบพรรคพลังประชารัฐเลยคือเราก็เป็นห่วงนะว่า
เข้มข้นอย่างมากครับ ครับ
ไอ้ ผลผลข้างเคียงเขาเรียกว่าอะไรอะเอฟเฟกต์ต่างๆอะเออเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เดี๋ยวจะนำมาฟ้องร้องกันหน้าดูอ่ะ
หลังจากถ้าแพ้โดยเฉพาะถ้าพรรคประชาธิปัตย์แพ้เนี่ย
ครับ
คุณเทพไทยไม่ยอมแน่นอนไม่ยอมแน่นอนอาจจะนำไปสู่การยื่นฟ้องทางกฎหมายเลือกตั้งให้มีการแบบอย่างเช่นเอารถราชการมาหาเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วถ้าเกิดมันมันจะบานปลายไหมไปสู่ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันอย่างวันนี้
ครับ
คุณสุพรก็ออกมาด่าคุณจุรินทร์
ครับ ครับ
นะแล้วบางคนบอกมีใครมีคนไฟเขียวให้คุณสุพรมาว่า
แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วมาด่าว่าเนี่ยคุณจุรินทร์มาหาเสียงว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อคนคนเดียวเพื่อนายกลุงตู่ใช่ไหมแล้วด่ากลับเลยนะว่าประชาธิปัตย์เองมาร่วมได้เนี่ยก็เพราะใครใช่ไหมแล้วคุณอย่ามาเคลมเรื่องผลงานของตัวเองเนี่ยจริงๆเป็นผลงานลุงตู่ด้วยซ้ำ
ครับ ครับ อืม ครับ
ได้มาร่วมรัฐบาลก็เพราะลุงตู่
อืม
มันจะเป็นประเด็นและคุณรามให้ โฆษกประชาธิปัตย์มาตอบโต้
คือผมว่าไม่อะผมว่าไม่คืออย่างที่บอกครับ
อ่าจะจะมีผล
การร่วมรัฐบาลมันไม่มีผลต่อความขัดแย้งไม่มี
ไม่ผลอ่ะ โอ้ยนี่เขาด่ากันแรงนะ
เฉพาะ การเลือกตั้งที่ผ่านมาด่าแรงกว่านี้
อ่า
ด่าแรงแต่ร่วมกันได้จบกันไป
อืม
คือเลือกตั้งเนี่ยมันก็จบลงไปด้วยการที่ ผลแพ้ผลชนะออกมานะผู้สมัครก็ไปฟ้องร้องก็ว่าไปตามกลไกและพรรคก็จะไม่เข้าไปยุ่งเท่าไหร่ละเป็นเรื่องของผู้สมัครละที่จะต้องสู้กัน
ฮะ ครับ ฮะ
นะครับ ถึงแม้จะด่ากันจะทะเลาะกันยังไงนะผมบอกแล้วไงว่า แยกออกกันเพราะว่า
อ่า
รัฐบาลเองเนี่ยนะครับประชาธิปัตย์เองเนี่ยถ้าแพ้อีกออกจากรัฐบาลอีกแล้วมันจะมีอะไรไปเหลือสำหรับการเลือกตั้ง
ครับ มันมัน ไม่ก็ไม่เหลืออะไรเลยนะ
ไม่เหลือเหลือยิ่งเก็บก็ไปใหญ่
นี่ นี่ขนาดได้มาเยอะนะยังเป็นอย่างนี้
นะ
บางคนบอกว่ามันมันเหมือนยังไม่ฟื้นอ่ะ
ครับ
นะ
ไม่ฟื้น คือคือมันความนิยมยังไม่ฟื้นเนี่ย
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์จะออกจากพรรคร่วมก็ไม่ได้
ไม่ได้อืม
ต้องกอดเก้าอี้กันเอาไว้คือผมว่าทางพลังประชารัฐเองเขาก็มองออกเกมนี้ว่า
ครับ อืม
ยังไง ยังไงเสียจะไม่พอใจยังไงอะไรต่างๆก็ต้องอยู่กับรัฐบาลต่อไปเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ประชาธิปัตย์ไม่เหมาะสำหรับการออกไปเป็นฝ่ายค้าน
อ่า และดูรัฐบาลเขาก็ได้เปรียบนะถ้าพูดถึงกระแสเรื่องการแก้โครงการต่างๆเนี่ยมันโดนใจไปคือออกมาช่วงนี้
ครับ คือมันมีมันมีสองมุมนะที่มีการ
นะเราชนะคนละครึ่ง เออ
สู้กันเนี่ยมันมีสองมุม
ครับ
คือตอนนี้มันเป็นเกมว่าเลือกตั้งครั้งนี้ยังไงก็ไม่กัดคือตอนนี้ต้องยอมรับว่าทางภาคใต้เนี่ยกระแสของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
มีคะแนนอยู่ นะคือความนิยมมีอยู่แต่ว่าเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้พลเอกประยุทธ์หลุดจากตำแหน่งหรือได้เป็นนายกอะไรต่างๆคือมันเป็นอยู่แล้วอ่ะ
อืม ฮะ
มันไม่มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรเท่าไหร่
อืม
นะเพราะว่าประชาธิปัตย์ก็หนุนประยุทธ์อ่ะ
อืม
พลังประชารัฐก็หนุนประยุทธ์อ่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาไปหาเสียงเลือกตั้งกันเนี่ยทุกคนบอกว่าหนุนประยุทธ์กันทั้งหมดไม่ต้องห่วงแต่ว่า
อ่าฮะ
เอาคนที่ไปทำหน้าที่ในสภามากกว่า
อืม
แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามจะโชว์ว่าตัวเองก็ได้ทำอะไรบ้างอะไรต่างๆนะเพื่อรักษาฐานทางการเมืองฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
บอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์
<chuckles>
เพราะยังไงพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอยู่
เออแต่ก็ใช้นโยบายพลเอกประยุทธ์มาหาเสียงหมดอะเออ
ก็เหมือนกันรัฐบาลทั้งคู่เลือกตั้งกันทั้งคู่
อ่ะ ฟังทั้งหมดเนี่ยคุณวิษณุเนี่ย
ครับ
ให้ทางไหน
คือผมก็ยังมอง
ตอนเนี้ยอืม
คือผมก็ยังมองนะว่าปชปก็เหลื่อมอยู่นิดๆอ่ะ
เหลื่อมคือเหลื่อมนำอยู่หน่อยนิดนึง
อ่านำหน่อยนำหน่อยหนึ่งสูสีอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าแต่ว่าก็ยังมีภาษีกว่านิดหน่อย
ก็จะมีคะแนนสงสารไหมอย่างคนใต้ก็บอกเออมันเป็นที่ของคุณเทพไทเขาก็ควร
ก็ คือผมมองมองอย่างนี้นะอย่างคนใต้เนี่ยถ้าใช้อำนาจรัฐเข้าไปจัดการนะยิ่งไม่ชอบ
เออ ครับ อืม
อืมนะหนึ่งยิ่งไม่ชอบ
เหมือนดมเหมือนรู้สึกว่ารังแกเขาไม่ยุติธรรมไม่แฟร์
อ่ะถูกต้องก็เหมือนกับว่าใช้อำนาจรัฐอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้จะทำให้รู้สึกว่าคะแนนมันอาจจะไม่ไปไม่พุ่ง
เออ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม เออ อืม
นะสองคือเลือกตั้งนายกอบจครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่า
ครับ
พื้นที่ตรงเนี้ยมันก็เป็นของประชาธิปัตย์
อืม
หมายถึงอำเภอเหล่านี้นะ
อืม
แล้วแล้วก็ สามก็คือว่า เลือกตั้งครั้งนี้อย่างที่บอกรัฐบาลกับรัฐบาล
ครับ
ไม่กระทบต่อ พลเอกประยุทธ์เท่าไหร่
ครับ
เพราะว่ายังไงก็เป็นพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
อ่า
ไงอย่างนั้นแม้คนใต้จะชอบพลเอกประยุทธ์นะแต่ก็การเลือกตั้งครั้งนี้ก็ไม่ได้ทำให้พลเอกประยุทธ์เสียหายอะไรฉะนั้นก็
ฮะ อืม
ก็อาจจะยังให้ ประชาธิปัตย์มากกว่า
มันมีบางทีคนใต้เขาก็ยุทธศาสตร์ในยุทธวิธีในการเลือกเขาอาจจะมองว่าคือวาระนั้นคือเรื่องอะไรแต่เกิดเลือกตั้งระดับชาติเนี่ยเขาก็จะมองในเชิงยุทธศาสตร์
ครับ ครับ ครับ
แต่อันนี้ก็มองว่าเอ้ยมันก็คือที่เดียวและเป็นที่ของคนนี้เก่า
อ่า
อาจจะเป็นไปได้เออผมก็รู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ก็เป็นไปได้ ก็อย่างที่บอกมันเหลื่อมกันอยู่นิดแต่ว่าถามว่ามันจะไปฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ชนะมันก็สูสีมากครั้งนี้คือประชาธิปัตย์ก็หนักกว่าเดิมนะ
อืม ครับ อืม
หนักกว่าครั้งที่แล้วนะ ในทางการเมืองเนี่ย
เป็นบททดสอบเหมือนกัน
เป็นบททดสอบ
ถ้าเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยมันจะอันนี้จำลองนะ
ฮะ ฮะ
จำลอง <chuckles> ครับ
ครับ ก็อันนี้เป็นให้เห็นว่าสถานการณ์ความสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้มันมันมันชี้ทิศทางการเมืองในภาคใต้สมรภูมิภาคใต้โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็พลังประชารัฐนะครับหรือบารมีของบิ๊กป้อมคือถ้าบิ๊กป้อมแพ้นี่แน่นอนแหละครับว่า
อ่า อืม ฮะ
มันก็จะทำให้คนคาดการณ์ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันจะเสียเชิงไหมมันจะ
อืม
ทำให้บารมีของบิ๊กป้อมหดลงไปไหม
อ่า
อ่าเพราะว่าหลายคนก็คาดการณ์ว่าอนาคตของพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ค่อยสู้จะดีนะเพราะปัญหาภายในก็ขัดแย้งกันเยอะเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยถ้าบิ๊กป้อมไม่บิ๊กตู่ไม่เอาแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
บิ๊กป้อมจะเดินต่อได้ไหม
อืมก็บอกว่ายังเดินไม่ไหวเลยตอนเนี้ยบอกว่า
พรรคจะยืนต่อไหมอันนี้ก็มีคำถาม
<chuckles> เออ เออ
ยังอยู่อีกเยอะเลย
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าบิ๊กป้อมแพ้ซะแล้วเนี่ย
เออ จะมีมีผลไหม
มันก็มีดิมันก็จะไม่รู้สึก
แต่ ไม่แต่แม้พรรคเข้ามาขนาดนี้แล้วนี่แหมจะมายุบรอบเดียวมันไม่ได้นะ
มันมันไม่ได้ยุบละมันไม่ได้ยุบแต่ว่ามันก็ไม่แน่
ใช่ไหม เออ
อย่างที่บอกเลยครับเพราะว่าสถานการณ์ทางการเมืองก็ยังมีหลายปัจจัยที่อยากจะเป็นตัวชี้วัด
ครับ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเรา I love you อยู่ในบิ๊กป้อมนี่ยังชูมือ
เอาละครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสถานการณ์ที่เรามาวิเคราะห์มาประเมินสถานการณ์กันในการเลือกตั้งซ่อมนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะครับก็ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับคืออำเภอชะอวดอำเภอจุฬาภรณ์อำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับผม ครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วคุณนี่ อยู่อำเภออะไรเนี่ย
นะผมอยู่ที่ท่าศาลานะอ่าไม่ไม่เกี่ยวคุณนพ
ท่าศาลานะอ๋อ อดไปอดไป
ฉะนั้นนะครับก็ต้องติดตามนะครับว่าสถานการณ์การเมืองจะเป็นอย่างไรรวมถึงการชุมนุมของ
ครับ
กลุ่มต่างๆในวันพรุ่งนี้นะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าทาง
ฮะ ครับ
PostToday เองเราก็มีการไลฟ์สด
อืม
การชุมนุมนะครับในพื้นที่
พรุ่งนี้ PostToday วางไว้อย่างว่าจะไลฟ์สดตรงไหน
เอาก็แน่นอนยุทธศาสตร์ลาดพร้าวนะครับแยกลาดพร้าวนะครับแยกง่ายแล้วหาแยกลาดพร้าว
ลาดพร้าวนะอ่าโอเคต้องระมัดระวังด้วยนะต้องระมัดระวังด้วยนะ
แล้วก็พร้อมทั้งเราก็จะนำเสนอข่าวสารนะครับที่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่จะมีผลกระทบหรือมีผลที่จะทำให้เกิด
อืม ครับ
เขาเรียกว่า
ครับ
ความน่าสนใจนะครับประเด็นร้อนๆในทางการเมืองและประเด็นร้อนๆทางด้านเศรษฐกิจสังคมทั้งหมดนะครับที่เป็นประเด็นมาให้แฟนเพจของเราได้รับทราบถึงสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณชลิตนะครับต้องลาไปก่อนนะครับ
อืม ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story